สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เต้ยผู้ฝึกสอนบริษัทโตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับรถยนต์แห่งผู้นำนั่นก็คือ Toyota Fortuner Leader นั่นเองนะครับ รถที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner Leader นะครับ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ GD Super Power Generation ที่ 2 แล้วนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร ให้ความประหยัดน้ำมันมากสูงสุดถึง 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์การออกแบบนะครับที่ปรับปรุงใหม่นี้นะฮะก็ให้เหมือนกับสไตล์แบบ Legender นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับสีดำเงานะฮะแล้วมาพร้อมกับชุดกันชนหน้าเนี่ยสีเดียวกับตัวรถ พร้อมชุดตกแต่งสีเงินนะครับด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Bi Beam LED นะครับเป็นไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับเส้นสายตรงนี้นะครับที่เป็น Daytime Running Light นะแล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกนะครับที่เป็น LED นะครับแล้วก็ชุดไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED เช่นกันนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับมุมนะครับด้านหน้าให้อีกด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูดีไซน์ด้านข้างกันดีกว่านะครับ สำหรับดีไซน์ด้านข้างของ Fortuner Leader คันนี้นะครับก็มีการดีไซน์ออกแบบให้มีความโดดเด่นทุกมุมมองนะล้อเนี่ยเป็นล้ออลอย two-tone นะครับปัดเงานะครับขนาด 18 นิ้วนะมาพร้อมกับสียาง 26560 R18 นะครับช่วงล่างด้านหน้าของ Fortuner คันนี้นะครับเป็นอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง และรุ่นนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อด้วยกันนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะครับส่วนด้านใต้นี้ก็ยังมีระบบ Welcome Light เพิ่มมาให้อีกด้วย ชายบันไดเป็นสีดำนะฮะมือจับเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับใหญ่แล้วก็จับได้ถนัดมือนะฮะมี rack หลังคานะครับส่วนช่วงล่างด้านหลังนะเป็น four link coil spring และเหล็กกันโคลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูดีไซน์ด้านท้ายกันดีกว่านะครับตามผมมาเลยครับ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Fortuner Leader คันนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ชิ้นหลังนี้ แล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ให้อีกเช่นกันนะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ ก็คือมีไฟส่องสว่างเนี่ยทำให้รถที่วิ่งตามหลังมาเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Fortuner นะครับเป็นแบบสีดำเงาตรงนี้นะครับให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาพร้อมโลโก้ Leader นะครับสัญลักษณ์แห่งผู้นำ แล้วก็กันชนด้านท้ายนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมชุดตกแต่งกันชนท้ายเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยก็คือเซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านท้ายให้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูดีไซน์ภายในของ Fortuner Leader คันนี้ตามผมมาเลยครับ พอเข้ามานั่งด้านในของ Fortuner Leader คันนี้แล้วนะครับ รู้ได้เลยว่ามีความกว้างแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็คือเป็นแบบสีออปติตอนนะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสี TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับระบบ Paddle Shift นะครับที่มีการปรับเพิ่มแล้วก็ลดเกียร์นะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่เวลาเปลี่ยนเกียร์นะฮะแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะในชุดของพวงมาลัยเนี่ยก็คือเป็นแบบ Multi Function นะครับควบคุมเครื่องเล่นเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ควบคุมหน้าจอ MID เนี่ยฝั่งขวานะแล้วก็กระจกนะครับเป็นกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ เครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ และก็ใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นโดยการรองรับระบบ T-Connect มาให้อีกด้วยนะฮะ สำหรับเครื่องปรับอากาศของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมแยกปรับอิสระทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้อีกด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง power outlet นะครับ แล้วก็ USB ตรงนี้มาให้นะครับ ถัดมามีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งนะฮะ ระบบเกียร์เนี่ยก็คือเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบ sequential นะครับ ก็คือสามารถเพิ่มแล้วก็ลดเกียร์ได้ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่ม Eco Mode นะครับ Power Mode นะฮะมาให้อีกด้วยนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็คู่หน้าเนี่ยสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะครับ ส่วนเบาะที่อยู่แถวที่2เนี่ยเป็นแบบ แยก 40-60 นะครับ ปรับแบบ one touch นะครับครั้งเดียวเลยนะครับ ปรับได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ช่องด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือมีช่องต่อกระแสไฟนะครับ 12 โวลต์นะครับ 120 วัตต์นะแล้วด้านล่างนี้นะครับก็คือมีช่องจ่ายกระแสไฟมาให้อีกด้วยนะครับ สำหรับระบบความปลอดภัยของรถยนต์ Fortuner Leader คันนี้นะครับ ก็ยังมีระบบ BSM นะครับ เป็นระบบที่เตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ RCTA นะครับ ช่วยเตือนนะครับ ขณะที่มีรถวิ่งตัดผ่านด้านหลังให้อีกด้วยนะฮะ แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ระบบความปลอดภัยที่มีเข้ามาให้เนี่ยก็คือมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 7 ตำแหน่งนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อก ระบบ EBD การกระจายแรงเบรก ระบบ BA เสริมแรงเบรกนะครับ ระบบ VSC ควบคุมการทรงตัวในขณะที่เข้าโค้ง แล้วก็ระบบ TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ HAC นะครับ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้อีกด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ระบบความปลอดภัยแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกแบบจัดหนักจัดเต็มมาให้ใน Fortuner Leader คันนี้เยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาของรถยนต์ Fortuner Leader คันนี้ดีกว่านะครับ ว่าราคาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีสีจำหน่ายกี่สีไปดูกันครับ สำหรับรถยนต์ Toyota Fortuner Leader นะครับมีจำหน่ายถึง 3 เกรดรุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ซึ่งเกรดรุ่นย่อยแรกนะครับเป็นเกรด G นะครับราคาอยู่ที่ 1,371,000 บาทนะฮะแล้วก็เกรด V นะครับที่อยู่ข้างผมเนี่ยเป็นแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะแล้วก็อีกเกรดหนึ่งก็คือ Leader นะครับ 2.4V ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,560,000 บาทนะครับส่วนสีนะครับมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดถึง 6 สีด้วยกันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ Dark Blue สีเทาดำ Dark Grey ที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับ ส่วนสีดำเนี่ย Altitude Black Mica ส่วนสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็น Silver Metallic แล้วก็สีขาวมุกนะครับเป็นแบบ Platinum White Pearl และสีแดงนะครับ Emotional Red นะครับสำหรับสีขาวมุกและสีแดงนะครับก็ราคาเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาและตัดสินใจซื้อรถยนต์ Fortuner Leader อยู่ ผมบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดีไซน์ให้เหมือนอย่างรุ่นพี่ Legender และมีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบอัตโนมัติ เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสใหญ่ขนาดถึง 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับ กล้องมองรอบคัน 360 องศา เครื่องปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับ พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 และระบบความปลอดภัยที่ให้มาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบ BSM RCTA ABS EBD BA VSC TRC และ HAC นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยและคุ้มค่าราคาน่าใช้ใช่ไหมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ อยากจะมาสัมผัสแล้วก็มาดูนะครับข้อเสนอเงื่อนไขพิเศษนะครับของเจ้า Fortuner Leader คันนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้ที่บริษัท Toyota อินเตอร์ยนต์ชลบุรีได้ทั้ง 2 สาขานะครับ ที่แรกสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ถนนบายพาสติดกับมักเมโซนะครับ ที่ที่2เนี่ยเป็นสาขาอุดมนะครับเยื้องมอเกษตรนะครับ ท่านใดที่สะดวกที่ไหนก็ไปได้ที่นั่นเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอาจารย์เต้ยนะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับรถรุ่นไหนนะครับรีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็โปรดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้อาจารย์เต้ยด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาจารย์เต้ยขอตัวนะครับไปทดลองขับเจ้า Fortuner Leader คันนี้นะครับว่า จะมีสมรรถนะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ